เรื่องของอดิศักดิ์ ธานีเนียมมันมีมาตั้งแต่ มันพ้นโทษออกมา ภาคสี่ สอบมาเรื่อยๆเอ็งไปใช้เบอร์ใครไว้ครั้งแรก เบอร์ปิยพรธานีเนียมใช่ไหมล่ะ แล้วก็เครื่องปิยพรธานีเนียม แล้วทีนี้ก็ไปแจ้งความไว้ ตอนในตอนหนึ่งนั่นแหละ แล้วมา ร้องเรียน เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วทีนี้กูโดนจับตายตลอด หลังจากเอกสารกูไปถึงบริษัทเทเลวิท ใบนี้ใบเดียว และทีนี้มาคุยเรื่องของ การว่าจ้าง หนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ให้ตัดสินใจระวังไว้ด้วยนะอาจารย์ลินตันนะ ระวังไว้นะอาจารย์นะ ไม่ได้เกี่ยวกับกสทช.ครับระดับบิ๊กๆคุยกันนะเนี่ยอย่าลืมนะ อดิศักดิ์ ธานีเนียมมันทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ละประเทศ สี่ร้อยสามสิบแปด ประเทศ เชื้อเชิญหรือชักชวน เอา ระดับประธานาธิบดีหรือผู้นำ เข้ามาลงทุนทางด้านกีฬา เข้าใจไหมล่ะ คุณไม่ต้องไปเอาออกมาหรอกส่งยานอวกาศหรือดาวเทียมอ่ะ จะเป็นยังไงก็ช่าง เข้าใจไหมล่ะ เราอยู่ตรงจุดนี้ กับข่าวที่ออกมาจริง ไม่สามารถที่จะกันใครได้ และจะให้คนที่เข้าใจในเรื่องนี้จำไว้นะคุณ ประพจน์ ประพัฒน์ช่างดีแล้วก็ส่วนที่เหลือ แล้วก็อัชราธนิกุล หรือแม้กระทั่งใครก็ช่างนะครับ เงินจำนวนมากมายมโหฬารอยู่เฉยๆมหาศาลมโหฬาร อย่าลืมนะ เพิ่นเคยยกตัวอย่างนะ คนบ้านโกย เคยได้ยินไหมครับ บ้านคันแท่หน้าครับ แบ่งเงินมาลงโตขากันตาย ไปติดคุกยี่ล่อจอดอนท่านี้นะครับเด้อ ผมมารู้เรื่องนั้นเด้อ ซึ่งมันเจ้าเห็นยังไงเออ และทีนี้อดิศักดิ์เนี่ยมันจะบอกอาจารย์มอทอนะ ผมหลังจากที่โดนร้องเรียนเสร็จปั๊บ โดนร้องเรียนบริษัทเทเลวิทนะ เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นเบอร์โทรศัพท์พ่อตาผมนะ ส่งที่สิงขอนสกลนคร ออกมาปั๊บครั้งที่สองนะเนี่ย มอไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ตรงจุดนี้ ยายสี่แยกไม่ต้องขึ้นมาครับ ผมไปที่อุดรธานี ไปบ้านเลขที่สามสี่หมู่เจ็ด บ้านจำปาขาเข้าสกลนคร ดูดีๆนะผมไปไหนมาไหนนะ วันนั้นนะ จากอุดรสกลนะไม่ต้องเอาขึ้นมาหรอกขี้กระเหลินที่เป็นหมอ ที่บอกว่าอยากจะได้อะไรกูบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีหัวใจ จำไว้นะ จากอุดรสกลนะ รถอยู่ข้างทางไม่ใช่น้อยๆนะ โทรเข้าไปบอกให้จับตาดูไอ้นี่ไว้ดีๆในเรื่องของการสื่อสารนะ อย่ามั่วนะก็ช่างพวกมึงกูไม่ได้สนใจ กูขอแต่ว่าให้ลูกชายลูกสาวแล้วก็ภรรยากูอยู่ดีกินดี อย่าลืมนะ